สวัสดีครับ ผมแอดมินเอกนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการเอา This PC นะครับหรือตัวนี้นะครับ ของใน Windows สิบ มาโชว์ในหน้าจอ Desktop กันนะครับ หลังจากที่เราลงตัว Windows สิบ แล้วนะครับ ในตัวไอคอนของ This PC หรือ My Computer เก่านะครับ ก็จะไม่โชว์ในหน้า Desktop ของเรานะครับ วิธีการเอา This PC หรือ หรือว่า My Computer นะครับ ขึ้นมาไว้หน้าจอ Desktop Desktop นั้นทำอย่างไรนะครับ ก็ให้แค่คลิกขวานะครับ ก็แค่คลิกขวาบนหน้าจอนะครับ หลังจากนั้นก็เลือก Personalize ครับ แล้วก็คลิกมาที่ Change Desktop Icon นะครับ จากนั้นในในช่องของ Desktop Icon ก็ให้เราเลือกติ๊กนะครับ ตอนแรกมันจะไม่มันจะ uncheck อยู่ก็คือไม่ได้ติ๊กของ My Computer ของคอมพิวเตอร์อยู่ก็ให้กด ติ๊กไปทีหนึ่งนะครับ หลังจากนั้นก็กดโอเค จากนั้นตรงเนี้ยมันจะมี This PC ขึ้นมาให้แล้วนะครับ ก็ จากนั้นเวลาวิธีการใช้ก็แค่กดคลิก พี ซี มันก็จะขึ้นมาในหน้าจอที่เป็น โฟลเดอร์ต่างๆนะครับ หรือ My Computer ตรงเนี้ยที่เราติดปากกันใน Windows เจ็ด พวกเนี้ยครับ มันก็จะขึ้นมาให้เราเข้าโฟลเดอร์ต่างๆ ได้อย่างรวดเร็วนะครับ ก็วันนี้ขอจบวิธีการเอา This PC ขึ้นมาใน Windows สิบ เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ